สวัสดีครับวันนี้จะมาคุยกันเกี่ยวกับโทรศัพท์แบรนด์ Honor นะครับ คือ Honor เนี่ยถ้าเกิดว่าเราพูดถึงแบรนด์นี้หลายคนอาจจะเอ๊ะเป็นแบรนด์น้องใหม่หรือเปล่านะครับ จริงๆ Honor เนี่ยเขาเคยนะครับเป็น part หนึ่งของหัวเว่ยละกัน แล้วก็พอมีเหตุการณ์เรื่องหัวเว่ยโดน sanction จากทางอเมริกาขึ้นมาเนี่ยทางหัวเว่ยเองก็ขายบริษัท Honor ทิ้งไปเลยนะครับ แล้วก็ให้เขาไปเปิดเป็นบริษัทของตัวเองไปเลย ซึ่ง Honor ก็ถ้าเราสังเกตดีๆจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่หายไป แล้วก็เริ่มกลับมานะครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับแบรนด์ Honor โดยผ่านโทรศัพท์มือถือรุ่นหนึ่งที่ผมมองว่าเป็นมือถือที่ Honor ตั้งใจและใส่ทุกอย่างที่เป็น Honor ลงไปในโทรศัพท์เครื่องนี้นั่นก็คือ Honor Magic วี ทู เครื่องนี้นี่เองนะครับ Magic วี ทู เนี่ยเป็นมือถือจอพับนะครับเขาเปิดตัวมาเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา ราคาจำหน่ายตอนนั้นก็ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ปัจจุบันก็ผมเชื่อว่าอาจจะหาได้ในราคาที่ถูกลงมาแล้วจากการแบบใส่โค้ดส่วนลดอะไรต่างๆ ซึ่งแต่ว่าตัวราคาเขาเองยังไม่ได้ลดราคานะครับ แล้วก็ในเร็วนี้บอกก่อนว่าตัว Honor เองเนี่ยเขาจะเปิดตัวมือถือจอพับรุ่นใหม่อีกตัวหนึ่งก็คือ Magic วี สาม ซึ่งมันก็มีพวกข่าวหลุดต่างๆมาแล้วว่าบางกว่าเดิมซะอีกนะครับ นี่คือมือถือจอพับที่ผมมองว่าตอนนั้นน่ะ ณ เวลานั้นน่ะ ช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นจอพับที่ผมว่า perfect มากๆ แล้วก็ด้วยความที่มีโอกาสได้ไปร่วมทริปกับทาง Honor ที่ไปทัวร์โรงงานเขานะครับ เลยทำให้ได้รู้ว่า อ๋อ เหตุผลที่ Magic วี สอง อ่ะ มันทำออกมาแล้วมันดูเป็นมือถือจอพับที่ลงตัวสำหรับผม หรือว่าสำหรับหลายๆคนเนี่ย เพราะอะไรนะครับ อันดับแรกเรามาพูดถึงแนวคิดกันก่อนนะครับ สำหรับ Honor เองเนี่ย ถ้าเกิดว่าพูดถึงโทรศัพท์จอพับนะครับ ในมุมของทาง Honor เองนะครับ มองว่าโทรศัพท์จอพับเนี่ยน่าจะเป็นร่างที่แบบวิวัฒนาการของโทรศัพท์แบบ bar type แบบที่เราเคยใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ดีไซน์การออกแบบของ Honor เนี่ย ถ้าเรามาดูที่ตัว Magic วี ทู นะครับ ถ้าเกิดว่าผมไม่ได้กางตัวเครื่องมันออกมาเนี่ย พับมันอยู่อย่างเงี้ย สิ่งที่เราสัมผัสได้คือเวลาเราจับเราถือตัวเครื่องนะครับ มันจะให้ความรู้สึกเหมือนเราถือโทรศัพท์แบบ bar type ถามว่าจะเป็นโทรศัพท์แบบ bar type ได้ต้องเป็นอย่างไรก็ขนาดหน้าจอที่อยู่ใน sizing อยู่ใน ratio แบบแบบ ratio หน้าจอปกติที่คนปกติใช้กัน เราสามารถใช้งาน Magic วี ทู บนหน้าจอด้านนอกเนี่ยที่มีอัตราส่วนหน้าจอแบบนี้ได้ปกติโดยที่เราไม่ได้รู้สึกว่าโอ้โหมันมันแปลกจังมันมันกว้างไปมันแคบไปมันยาวไปมันหน้าจอข้างนอกมันใช้ไม่ค่อยได้แต่ Magic วี ทู จะไม่ใช่แบบนั้นนะครับ Magic วี ทู จะเป็นมือถือที่มันเหมือน bar type นั่นแหละนะครับแล้ว Extra ขึ้นมาด้วยความที่เราสามารถกางออกมาได้เหมือนมีโทรศัพท์เพิ่มมาอีกหนึ่งเครื่องในการใช้งานนะครับด้วยแนวคิดแบบนี้เนี่ยมันเลยทำให้โจทย์ที่ยากที่สุดของ Honor นะครับก็คือเรื่องของการออกแบบทั้งตัวเครื่องออกแบบทั้งกลไกบานพับต่างๆทำอย่างไรให้โทรศัพท์มือถือที่มันแบบว่า เป็นร่าง evolution ของโทรศัพท์ bar type เนี่ย มันใช้งานได้แบบคนที่ซื้อไปใช้งานอ่ะไม่ได้รู้สึกแบบต้องปรับตัวเยอะหรือว่าต้องเปลี่ยนวิธีการใช้งานไปนะครับมันก็เลยเป็นแบบนี้เองโดยสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็จะมีทั้งในเรื่องของตัวบานพับนะครับโดยปกติเนี่ยมือถือแบบจอพับนะครับปัญหาหลักๆเลยที่ทำให้ตัวเครื่องมันทั้งหนาทั้งหนักเนี่ยมันอยู่ที่บริเวณบานพับตรงนี้นี่บานพับตรงนี้เองเนี่ยนะครับซึ่ง Honor เองเนี่ยเขาลงทุนกับการ อาร์ แอนด์ ดี เรื่องบานพับไปเยอะมากๆนะแล้วก็เขาเอาตัวอย่างของบานพับของตัว Magic วี ทู มาให้ดูนะครับมันถูกออกแบบมาใหม่ทั้งหมดมันถูกเลือกวัตถุดิบแล้วก็ตัววัสดุเองเนี่ยที่ใช้นะครับเขาเลือกให้มันแข็งแรงที่สุดแล้วก็เบาที่สุดมันก็เลยเป็นเอ่อเป็นบานพับที่สร้างขึ้นมาจากวัสดุอย่างไทเทเนียมนะครับเลยได้น้ำหนักที่เบาได้ความทนทานนะครับในเรื่องของความทนทานเองบานพับเนี่ยตัวนี้เขาบอกว่าพับได้เป็นสิบ สิบปีนะครับก็ถือว่าทนทานแหละน่าจะถึงตอนนั้นเราน่าจะเปลี่ยนมือถือไปหลายเครื่องแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องความทนทานของตัว Magic วี ทู อันนี้หายห่วงเลย พอด้วยความที่เขาพัฒนามือถือขึ้นมาด้วยแนวคิดแบบนี้มันเลยทำให้เวลาที่เรามาใช้งาน Magic วี ทู ตอนแรกผมกังวลมากนะว่าถ้าแบบว่าผมต้องมาใช้ Magic วี ทู จริงๆเนี่ย ไอ้พวกมือถือจอพับเนี่ย เราจะใช้สะดวกจริงหรือเปล่าเพราะว่าผมเคยลองใช้จอพับแบรนด์อื่นอะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือส่วนใหญ่ผมจะใช้มือถือแบบนี้เป็นหลักมันเหมือนมันบังคับให้เราต้องใช้มือถือแบบนี้แบบกางออกซึ่ง มันไม่ใช่โทรศัพท์มือถือไงถ้ากางออกมามันเป็นเหมือนแบบเหมือน feel แท็บเล็ตแล้วอะสำหรับผมมันดูไม่ค่อยสะดวกกับคนที่แบบอาจจะต้องเดินไปไหนมาไหนบ่อยหรือว่าบางทีอ่าเราต้องหยิบขึ้นมาใช้ระหว่างทางอ่ะไอจอข้างหน้าแทบใช้ไม่ได้เลยอย่างเงี้ยต้องมาใช้จอข้างในอย่างเดียวถามว่าพื้นที่การใช้งานเยอะดีเปิดไลน์แอปดีอยู่แล้วแต่ว่ามันอาจจะดูไม่ค่อยเป็นโทรศัพท์ผมในมุมผมผมนึกถึงการใช้งานลักษณะแท็บเล็ตมากกว่าแต่กับ Magic วี ทู พอแนวคิดแบบเนี้ยเออถ้าสมมติว่าผม ต้อง move มี movement มีการเดินมีอะไรระหว่างเนี้ยผมก็ใช้แบบมือถือ bar type ปกติเลยแต่พอผมอยู่ในจุดที่ผมสามารถโฟกัสได้ผมสามารถนั่งเล่นได้แล้วเนี่ยก็แค่กางมันออกมานะครับรูปแบบการใช้งานก็จะเปลี่ยนไปเลยนะครับลักษณะประมาณนี้แหละสำหรับเรื่องของแนวคิดเรื่องของการดีไซน์นะครับเน้นบางเน้นเบาก็เลยไปพัฒนาเรื่องของตัวบานพับมาและแน่นอน บางเบาอีกหนึ่งอย่างที่เขาพัฒนาขึ้นมาใช้ใน Magic วี ทู คือเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยนะครับกับมือถือจอพับเนี่ยจริงๆมันเป็นมันเป็นปัญหาของคนใช้งานมือถือจอพับลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับคือถ้าเอาณวันที่ผมถ่ายวิดีโอเนี่ยประมาณช่วงต้นเดือนกรกฎาคมนะครับมันไม่มีมือถือจอพับที่สามารถแบบใช้งานได้หมดวันโดยที่เราไม่ต้องแบบพึ่ง power bank ไม่ต้องไปพึ่งสายชาร์จการชาร์จระหว่างวันซึ่งผมว่าน่าจะเป็นตัวเดียวนะ Magic วี ทู เป็นตัวเดียวที่สามารถทำได้นะครับ โดยการที่จะทำให้มือถือมันมีแบตเตอรี่เพียงพอต่อการใช้งานในหนึ่งวันเนี่ย มันก็มีปัจจัยที่ทำได้ไม่กี่อย่างนะครับอ่ะหนึ่งคือการ optimize ตัวการใช้งานให้มันสามารถใช้พลังงานได้อย่างคุ้มค่ามากที่สุดอันนี้ก็เป็นเรื่องของการทำรอมออกมานะครับซึ่ง Honor มันก็ผมว่ามันก็ถือว่าทำรอมได้ค่อนข้างโอเคนะครับกับอีกหนึ่งอย่างคือ อยากให้มันใช้งานได้นานใช่ไหมเพิ่มความจุแบตเตอรี่เข้าไปเลย ซึ่งการเพิ่มความจุแบตเตอรี่เนี่ยจริงๆมันเหมือนจะง่ายนะ เพราะว่าถ้าเป็นมือถือ bar type นะครับปัจจุบันนี้เรือธงส่วนใหญ่แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์เนี่ยมันเป็นเรื่องมาตรฐานอยู่แล้ว บางคนอาจจะแบบเอ้ยบางแบรนด์จะใส่เยอะไปอีกเป็น หกพัน มิลลิแอมป์ซึ่งก็ได้ได้เครื่องที่มันหนามันหนักมากขึ้น แต่ด้วยโจทย์ที่แบบ เราต้องการทำ Honor เขาต้องการทำมือถือจอพับที่มันทั้งบางทั้งเบา แล้วก็การใช้งานจริงๆแทบไม่ต่างจากพวกมือถือ bar type ปกติอะการที่จะเพิ่มความจุแบตเตอรี่เข้าไปเป็นเรื่องที่ผมว่ามันท้าทายมากๆนะครับ ซึ่งเขาดันทำได้ฮะสิ่งที่ Honor ทำกับแบตเตอรี่ของ Magic วี ทู นะครับคือเปลี่ยนรูปแบบของแบตเตอรี่ไปเลยนะครับแบตเตอรี่ของโทรศัพท์ส่วนใหญ่ที่เราใช้กันเนี่ยเป็นพวกลิเธียมโพลิเมอร์นะครับซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีที่ผมไปฟังจากที่ Honor เขาเล่าให้ฟังนะเป็นเทคโนโลยีที่มันไม่ได้ถูกพัฒนามานานมากแล้วอะทั้งๆที่เทคโนโลยีตัวนี้พัฒนาถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณปี สองห้าสามห้า โดยประมาณนะครับลิเธียมโพลิเมอร์ถูกเอามาใช้ใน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 พวกแบตเตอรี่โทรศัพท์ หลังจากนั้นน่ะหลังจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้เทคโนโลยีโทรศัพท์เราไปไกลมากนะครับจากมือถือปุ่มกดเป็นมือถือจอทัชจากมือถือจอทัชเป็นแบบสมาร์ทโฟนณวันนี้โทรศัพท์ทำอะไรได้เยอะมากแต่ว่าเทคโนโลยีแบตเตอรี่อ่ะถ้าเราไปดูเต็มที่ก็คือแต่ละแบรนด์จะว่าอัดแบตเยอะขึ้นอัดแบตเยอะขึ้น แล้วมันก็จะคาอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับประมาณนั้นซึ่งไม่สามารถไปมากกว่านี้แล้วเพราะว่ามันทำให้ตัวเครื่องมันหนักสิ่งที่ Honor ทำคือใช้วัสดุใหม่ในการทำแบตเตอรี่ชื่อว่าซิลิคอนคาร์บอนนะครับซิลิคอนคาร์บอนเนี่ยข้อดีของมันคือมันสามารถทำในขนาดของแบตเตอรี่ที่มันเท่ากันน่ะ คือเดี๋ยวผมขึ้น insert ภาพให้ดูแล้วกันว่าซิลิคอนคาร์บอนของทาง Honor แบตเตอรี่ที่เขาแกะออกมาให้ดูมันบางมากนะครับมันบางเหมือนแบบเหมือนเอาการ์ดบัตรเครดิตมาต่อกันประมาณสามใบเท่านั้นเองแล้วก็ในนั้นน่ะมีแบตเตอรี่ความจุค่อนข้างสูงเลยนะครับสำหรับแบตเตอรี่ที่อยู่ใน Honor Magic วี ทู นะครับนี่คือแบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ในแบบ มือถือที่แบบเออจริงๆอ่ะขนาดตัวเครื่องมันถ้าเทียบกับ bar type มันก็มันก็พอๆกันนะครับซึ่งมือถือ bar type ใส่แบต ห้าพัน เป็นเรื่องปกติใช่ไหมแต่อย่าลืมว่าพอมันกางออกมามันบางครึ่งหนึ่งของ bar type นะครับในเนี้ยบรรจุแบตเตอรี่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์เข้าไปด้วยนะครับซึ่งก็คือเป็นเทคโนโลยีใหม่ของเขานั่นเองซึ่งก็คือตัวแบตเตอรี่ที่ชื่อว่าซิลิคอนคาร์บอนแบตเตอรี่นะครับโดยแบตตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราไปลองเทียบกับมือถือจอพับรุ่นอื่นๆนะใช้งานในลักษณะของการกางหน้าจอออกเนี่ย น่าจะเป็นอันดับต้นๆแหละที่สามารถใช้งานแบตเตอรี่ได้อึดที่สุดนะครับสำหรับมือถือประเภทจอพับนะครับส่วนการพับจอมาอันนี้อาจจะแบบอยู่ในอันดับ top ๆแต่ว่าคงไม่ได้เป็นอันดับบนเพราะว่าด้วยตัวหน้าจอเขาเองก็มีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็สองอย่างเนาะที่ทำให้ Honor เนี่ย สามารถทำมือถือ จอพับนะครับให้มันบางให้มันเบาได้ด้วยการใส่ innovation สองอย่างนี้เข้าไปนะครับถัดมานะครับเราจะมาคุยกันเรื่องของตัวกล้องถ่ายภาพนะครับว่า Honor เนี่ยมองกล้องในโทรศัพท์มือถือไว้อย่างไรนะครับซึ่งอันนี้ผมสรุปมาจากการที่ได้ไปทริปกับเขารอบนั้นมานะครับคือถ้าเกิดว่าใคร ได้มีโอกาสได้ดูงานเปิดตัวของมือถือ Honor นะครับจะเห็นว่าเขาชอบเอามือถือเขาเองเนี่ยไปเทียบกับพวกกล้องแบบ ดี เอส แอล อาร์ ก็คือไอ้กล้องใหญ่ๆที่เราใช้ถ่ายกันหรือแม้แต่ว่ากล้องที่ผมใช้ถ่ายงานนี้อยู่ด้วยนะครับแล้วคนจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วเป็นอะไรทำไมต้องเอา ต้องเอาโทรศัพท์กล้องโทรศัพท์ไปเทียบกับ ดี เอส แอล อาร์ ทำไมถึงอยากเป็น ดี เอส แอล อาร์ ขนาดนั้นนะครับ มันมีเหตุผลอยู่ เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับ เทคโนโลยีของกล้องในโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันคือเทคโนโลยีขั้นสูงมากๆนะครับ สิ่งที่นักพัฒนาหรือว่าพวกวิศวกรเขาพยายามทำกล้องของโทรศัพท์ได้เนี่ย ซึ่งจริงๆอ่ะเขาก็ไม่ได้อยากเป็น ดี เอส แอล อาร์ หรอกครับ แต่เขาแค่อยากทำให้เรารู้ว่า จากกล้องที่มันตัวใหญ่ๆอ่ะ ดี เอส แอล อาร์ ตัวใหญ่เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ๆเนี่ย เขาสามารถนำมันมาใส่อยู่ในโทรศัพท์เครื่องที่มันแบบไม่ได้ใหญ่มาก แล้วก็กล้องพื้นที่ของกล้องเซ็นเซอร์เอง เล็กแค่นี้นะครับ แต่ว่าได้คุณภาพในระดับที่เทียบเท่า ดี เอส แอล อาร์ อันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการนำเสนอนะครับ เพราะฉะนั้นด้วยแนวคิดแบบนี้ ถ้าเราไปดูโทรศัพท์ของ Honor หลาย ๆ รุ่นนะครับ การใช้ขนาดเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่จะเป็นตัวเลือกท้าย ๆ ที่เขาจะเลือกทำนะครับ อย่างตัว Magic หก Pro เองที่เพิ่งเปิดตัวไปเนี่ย ตัวนั้นเซ็นเซอร์กล้องก็ยังไม่ถึง หนึ่ง นิ้วนะ เพราะว่าการมีเซ็นเซอร์กล้องขนาดใหญ่อะ มันมาพร้อมกับภาระหลาย ๆ อย่างนะครับ การมีเซ็นเซอร์กล้องขนาดใหญ่ ข้อดีคือแน่นอนคุณได้เซ็นเซอร์ที่มันแบบขนาดใหญ่อะคุณสามารถเก็บแสงได้เยอะ ถ่ายภาพออกมาได้ดีขึ้นนะครับ เซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ แต่ข้อเสียคือ พอมันอยู่บนโทรศัพท์มือถือที่แบบมีทั้งเรื่องของน้ำหนักมีเรื่องของขนาด สิ่งที่เกิดขึ้นคือถ้าเกิดไปดูมือถือที่มันมีเซ็นเซอร์กล้อง หนึ่ง นิ้วนะครับ จะเห็นว่าโมดูลกล้องมันจะหนาแบบมาก ๆ เลย แล้วก็น้ำหนักเนี่ยมันจะเทลงไปข้างใดข้างหนึ่งมาก ๆ เลยด้วยซ้ำมันทำให้balance ในการใช้งานมันเสียไปนะครับ สิ่งที่ Honor ทำคือเขาพยายาม เหมือนกับทำงานในพื้นที่แคบๆนะครับ ให้มันทรงให้ให้มันคงได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับ วิธีการก็มีหลายอย่างนะครับออย่างเช่น การใช้การปรับจูนเซ็นเซอร์ขึ้นมาใหม่ การใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการประมวลผลภาพถ่าย หรือแม้แต่การพยายามเปรียบเทียบลักษณะการทำงานของกล้อง ดี เอส แอล อาร์ แล้วก็พยายามปรับจูนกล้องโทรศัพท์มือถือ ให้มันทำงานได้ในลักษณะที่มันใกล้เคียงกัน หรือว่าง่ายๆ คือเป็นเน้นในเรื่องของการ develop ขึ้นมาใหม่เน้นในเรื่องของซอฟต์แวร์มากขึ้น เพราะว่าปกติกล้องของมือถือเองเนี่ย ที่เราถ่ายๆกันเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่มันไม่ได้จบแค่หลังกล้องอยู่แล้ว มันจะมีการ post process ในตัวมันเอง ใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยบ้าง หรือบางทีใช้อัลกอริทึมในการแต่งภาพของเขามาช่วยอยู่แล้วนะครับ นี่ก็คือเป็นในเรื่องของแนวคิดในเรื่องของตัวกล้องนะครับ ซึ่งแนวคิดของตัวกล้องเองจริงใน Magic วี ทู เนี่ย ถามผมมันก็เป็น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 ความพยายามที่ น่าจะทำได้ได้ดีมากๆแล้วกับพื้นที่จำกัดนะครับ อย่าลืมว่าเนี่ยพื้นที่มันมีแค่นี้นะ ถ้าเรามองแบบนี้มันคือพื้นที่เต็มถูกปะแต่จริงๆแล้วอ่ะพื้นที่ในการใส่โมดูลกล้องให้มัน match กับตัวฝาหลังอ่ะมันมีแค่บางแค่นี้เองนะครับเขาก็เลยเลือกเซ็นเซอร์ อันนี้ก็เลยเน้นเซ็นเซอร์ที่ความละเอียดสูงแทน ถามว่าเซ็นเซอร์ความละเอียดสูงมันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของกล้องโทรศัพท์มือถือที่จะทำให้มันถ่ายได้ดีขึ้น อาจจะใช้วิธีการที่ชื่อว่า Pixel Binning เพื่อรวมพิกเซลขึ้นมาเพื่อให้มันได้ขนาดพิกเซลต่อรูปภาพที่มันใหญ่ขึ้นในความละเอียดของภาพที่แบบสัก สิบสอง ล้านพิกเซล ซึ่งมันก็เพียงพอต่อการใช้งานของคนปกติทั่วไปแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยถ่ายภาพนะครับ จริงๆ Honor เองเนี่ยเรื่องของ เอ ไอ นะครับ ถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่น เพราะว่าแบรนด์ส่วนใหญ่ในปีนี้ถ้าเกิดว่าเขาโปรโมทเรื่อง เอ ไอ เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของ เอ ไอ generate เรื่องของ เอ ไอ translator หรือว่าจะเป็นเรื่องของการแบบเอา เอ ไอ เข้ามาทำอะไรให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น แต่กับ Honor เนี่ย เอ ไอ ของเขาเนี่ยนะครับจากที่ผมไปฟังมานะ มีทั้ง สี่ ระดับนะ ซึ่งส่วนใหญ่อะมันจะ integrate เข้าไปให้การใช้งานของเราเนี่ยดูแบบว่า ดูราบรื่นดูสะดวกมากขึ้น แต่ว่าไม่ได้เห็นว่าเป็นรูปธรรมเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ผมว่ามันก็เป็นจุดด้อยหนึ่งแล้วกันนะครับของทาง Honor เขาที่เรื่องของ เอ ไอ เนี่ยมันเอามาโปรโมทมันเอามาพูดได้ค่อนข้างยากนะครับ ยกตัวอย่างการใช้งาน เอ ไอ ของเขาแล้วกันนะครับ ก็อย่างอย่างในตัวนี้ Magic วี ทู มันจะมี เอ ไอ ที่ช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพไอโหมดตัว motion capture นะครับ โหมดนั้นน่ะเมื่อเราเปิด motion capture ปุ๊บใช่ไหมเราถือมือถือไว้เฉยๆเนี่ยพอมันเห็นคนขยับปุ๊บมันกดถ่ายได้เลยนะครับโดยการโดยการที่เลือกซีนในการถ่ายเป็น เอ ไอ กดเลือกเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับถือมือถือไว้เฉยสมมุติว่าผมไปเจอเพื่อนเล่นสเก็ตบอร์ดเงี้ยอยากจะเก็บช็อตที่เขากระโดดสวยๆผมก็ถือมือถือแล้วเปิดตัว motion sensing ทิ้งไว้แค่นั้นเองนะครับแล้วยิ่งในตัว motion sensing เวอร์ชันใหม่ที่อยู่ใน Magic หก Pro เนี่ยตัวนี้นอกเหนือจากการ เก็บคนได้แล้วเนี่ยเก็บพวกสุนัขพวกแมวนี่ก็ทำได้นะครับก็ทำให้เห็นว่าเออในเรื่องของตัวภาพถ่ายมันพัฒนาขึ้นไปอย่างไรนะครับแน่นอนในตัวล่าสุดที่เขาเปิดตัวไปอย่าง Honor สองร้อยและ สองร้อย Pro เนี่ยตัวโหมดกล้องนะครับมีการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยเยอะมากๆโดยเฉพาะไอ้โหมดถ่ายภาพแบบ Harcourt Studio นะครับโหมดนั้นน่ะสิ่งที่ Honor ทำคือเขา train เอ ไอ นะครับให้รับรู้รูปแบบการจัดไฟของ Studio Harcourt ที่ฝรั่งเศสนะครับจากนั้นเนี่ยเมื่อเราถ่ายภาพด้วย Honor สองร้อย หรือ สองร้อย Pro นะครับแล้วเปิดโหมด Portrait เนี่ย เอ ไอ จะสามารถปรับแต่งภาพให้ได้โทนภาพให้ได้ไฟให้ได้มิติภาพในแบบที่มันใกล้เคียงกับการถ่ายภาพที่ Studio Harcourt เลยนะครับนี่ก็คือวิธีการใช้งาน เอ ไอ ของทาง Honor ก็คือส่วนใหญ่อยู่ในตัวเครื่องอยู่ในอยู่ในทุกรูปแบบการใช้งานแต่ว่าไม่ได้โดดเด่นออกมาเป็นรูปธรรมนั่นเองนะครับถ้าถามผมนะอย่างตัว Honor รุ่นท็อปๆเนี่ยผมคิดว่ามันควรจะต้องมีแบบ เอ ไอ generate เพิ่มขึ้นมาไหมมันควรจะต้องมี ฟีเจอร์ในการลบรูปภาพเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่าเพื่อให้ผู้ใช้ของทาง Honor เองเนี่ย อาจจะรู้สึกว่าเออโอเคฉันมีฟีเจอร์ที่มันพอจะสู้กับเรือธงยี่ห้ออื่นได้นั่นเองนะครับเรามาต่อที่พวกเทคโนโลยีต่างๆที่มันถูกใส่ในตัว Magic วี ทู นะครับที่ผมเน้น Magic วี ทู เยอะเพราะในมุมผมรู้สึกว่ามันเป็น product หนึ่งที่ Honor เขาค่อนข้างที่จะภาคภูมิใจมากๆนะครับแล้วก็การมีของ Magic วี ทู เนี่ยมันเป็นเรื่องดีต่อตลาดของสมาร์ทโฟนนะเพราะว่า ส่วนใหญ่ไอ้ฟีเจอร์ที่มันอยู่ใน Magic วี ทู เนี่ยนะครับตัวนี้มันวางขายประมาณช่วงต้นปีที่ผ่านมาเปิดตัวจริงๆก็คือปลายปีที่แล้วนะครับ แต่ว่าณวันนี้เราจะเห็นว่าเทคโนโลยีต่างๆใน Magic วี ทู อ่ะมันถูกกระจายออกมาจากจากตัวเขาเองเนี่ยไปสู่โทรศัพท์มือถือหลายๆรุ่นของทาง Honor นะครับหลายๆรุ่นทั้งจะเป็นตัวเรือธงเองอย่างตัว Magic หก Pro หรือแม้แต่ว่ารุ่นระดับกลางอย่างพวก Honor สองร้อย สองร้อย Pro เนี่ย มันได้เทคโนโลยีระดับเรือธงแบบเดียวกันในเวลาแค่แบบ หกเจ็ด เดือนนะครับถามว่า ความน่าตื่นเต้นคืออะไรนะครับ ด้วยปกติเองเนี่ยนะครับเทคโนโลยีของโทรศัพท์มือถือเนี่ยถ้ามันอยู่ในเรือธงเนี่ยถ้าตาม cycle ปกติของมันนะที่ผ่านมานะมันจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี มันจะทยอยทยอยไปใส่ในรุ่นที่มันเป็นรุ่นรองลงมานะครับ แต่ว่าการที่มันอยู่ในเรือธงแค่แบบประมาณ หกเจ็ด เดือนน่ะในรุ่นรองอย่าง Honor สองร้อย หรือ สองร้อย Pro เนี่ยมันแทบจะแบบมีเทคโนโลยีทุกอย่างที่เครื่องนี้มีว่าจะเป็น Silicon Carbon Battery นะครับมันจะเป็นพวกชิปสัญญาณพวกนี้ที่ใส่เข้ามาให้เนี่ยถามว่ามันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่า Honor เองมั่นใจในตัว Innovation ที่เขามีในมือมากๆว่าเขาสามารถปล่อย Innovation หรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆ ล้ำๆออกมาได้ทุกปีนั่นเองนะครับ เราจะมาพูดถึงสิ่งที่ Honor ใส่มา แต่ว่าหลายคนอาจจะไม่รู้หรือบางคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยคือเรื่องของภาครับสัญญาณนะครับ ภาครับสัญญาณของมือถือ Honor เนี่ยมันเป็นมือถือที่ผมว่าผมใช้มาหลายตัวนะ ถ้าเป็นตัว top top ตัวบนๆหน่อยอย่างเช่นพวก Honor สองร้อย ขึ้นไป หรือว่าพวก Magic หก หรือแม้แต่ วี ทู เองเนี่ยนะครับสิ่งที่มันมีเหมือนกันหมดคืออยู่ในลิฟต์เนี่ยมันก็จะใช้อินเทอร์เน็ตได้นะครับที่คอนโดผมเนี่ยเวลาเราเข้าลิฟต์หรือจริงๆหลายๆคนน่าจะเจอเนาะเวลาที่ประตูลิฟต์มันปิดปึ้งสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะใช้อินเทอร์เน็ตไม่ค่อยได้บางทีสัญญาณตัดไปเลยก็มีเพราะว่าบางกรณีอย่างพวกคอนโดเนี่ยเขาไม่ได้วางเสาสัญญาณในทุกชั้นเนาะลิฟต์มันก็มีประตูที่ค่อนข้างหนานะครับก็ทำให้ใช้เน็ตไม่ได้ แต่ว่าทุกครั้งที่ผม test มือถือ Honor ไม่ว่าจะเป็นพวกเนี่ยพวกตัวที่มันมีชิป ซี วัน หรือว่า ซี วัน Plus เนี่ยนะครับสบายใจได้เลยนะครับพวกนี้มันรับสัญญาณได้ดีจริงๆเพราะว่า Honor เนี่ยมองว่าตัวชิปสัญญาณที่อยู่ในพวก chipset อ่ะมันยังทำได้ไม่ดีพอสิ่งที่เขาทำคือเขาทำเพิ่มขึ้นมานะครับอยู่ดีก็ใส่ชิปที่ชื่อว่า Honor ซี วัน ในตัวนี้เป็น ซี วัน แล้วก็ในรุ่นใหม่อย่าง Magic หก Pro อย่างในกับตัว Honor สองร้อย Pro เนี่ยเป็น ซี วัน Plus นะครับตัวนั้นก็จะเป็นชิปกระจายสัญญาณที่ผมว่ามันมันดีมากๆมันช่วยในการใช้งานทำให้แบบจับภาครับสัญญาณดีจับสัญญาณได้ดีผู้ใช้ก็สามารถ connect กับอินเทอร์เน็ตได้ตลอดไปเรื่อยๆนะครับอีกหนึ่งอย่างที่ค่อนข้างเจ๋งแล้วก็เขาทำแบบเงียบๆมาจนกระทั่งเริ่มเป็นกระแสเนี่ยคือเรื่องของตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming นะครับหรือว่าการที่หน้าจอมันมีการกระพริบที่มันต่ำมากๆนะครับคือ Honor เนี่ยด้วยตัวแนวคิดของแบรนด์เองนะครับมันคือแนวคิดแบบว่า human centric นะครับก็คือเขาพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างพวกโทรศัพท์พวกนี้เขาพัฒนาโดยการเอาผู้ใช้เป็นศูนย์กลางนะครับเขาก็มานั่งดูว่าโอเคผู้ใช้ต้องการอะไรแล้วก็ปัญหาอะไรที่เกิดจากการที่เขาใช้งานโทรศัพท์กันนะครับเขาบอกว่าเขาไปอ้างอิงจากงานของ ดับเบิลยู เอช โอ มานะครับว่าพวกการใช้งานมือถือเนี่ยมันทำให้คนทั่วโลกเนี่ยเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องดวงตามากขึ้นนะครับสิ่งที่ Honor ทำคือเขาไม่ได้ทำหน้าจอที่มันแบบสว่างที่สุดคมที่สุดแต่เขาทำหน้าจอที่ใช้งานได้สบายตามากที่สุดและทำให้ผู้ใช้เนี่ยที่จำเป็นจะต้องใช้โทรศัพท์เป็นเวลานานๆเนี่ยมีชีวิตที่มันแบบค่อนข้างปกติได้นะครับเรื่องทั้งเรื่องการนอนหลับต่างๆเองนะครับก็อย่างแรกเรื่องของ พี เอ็ม Dimming นะครับจริงๆแล้วเนี่ยปกติเวลาที่เราแบบถ้าย้อนกลับไปเนาะเราจะพูดถึงโทรศัพท์มือถือเราจะพูดแค่ว่าจอความละเอียดเท่าไหร่ ความสว่างเท่าไหร่นี่เพิ่งเริ่มมาช่วงหลังๆอัตรา refresh หน้าจอเท่าไหร่นะครับจะพูดแค่สามอย่างนี้สีจอประมาณนั้นเสีย สามสี่ อย่างแต่ Honor เนี่ยเขาเริ่มทำสิ่งที่ชื่อว่า พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming ที่มันมีแบบปริมาณเฮิร์ตที่สูงๆที่จอมันกระพริบต่ำๆเขาบอกว่าอันเนี้ย มันช่วยให้ผู้ใช้งานเนี่ยใช้งานได้สบายตามากขึ้นเพราะว่าไม่จำเป็นต้องเพ่งหน้าจอนานจนเกินไปนะครับมันมีทั้งตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming ที่คอยช่วยแล้วก็จะมีตัว Dynamic Dimming นะครับในมือถือ Honor เองเนี่ยอันเนี้ยใช้ เอ ไอ เหมือนกันแต่ว่า มันทำโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับถ้าเกิดว่าเราจ้องจอมือถือ Honor เป็นเวลานานๆนะครับสิ่งที่ตัวเครื่องมันทำเนี่ยแต่ว่าอันนี้ต้องเปิดตัว ปรับแสงหน้าจออัตโนมัติด้วยนะครับมันจะแอบปรับแสงหน้าจอขยับขึ้นขยับลงไปเรื่อยๆนะครับทำให้เวลาที่ม่านตาเราที่มันจ้องโทรศัพท์ไปเนี่ยพอเราจ้องมือถือของ Honor ที่มีฟีเจอร์นี้นะครับ Dynamic Dimming เนี่ยจอมันจะแอบแอบปรับความสว่างพอแอบปรับความสว่างปุ๊บม่านตาเราก็จะขยับตามนะครับทำให้เราสามารถใช้งานได้สบายตามากขึ้นนะครับคือมันไม่ได้เป็นโหมดใช้งานสบายตาหักดิบแบบพวก Blue Light ซึ่งโหมด Blue Light ถามว่า ป่าผมถามเพื่อนๆเลยแล้วกันว่าโหมด Blue Light เนี่ยเปิดใช้กันแล้วส่วนตัวผมเองแทบไม่ได้เปิดเลยเพราะผมรู้สึกว่าจอมันเหลืองแล้วมันใช้งานยากไปนะครับซึ่ง Honor เองเขาก็เล็งเห็นปัญหาตรงนี้ก็แก้ด้วยสองอย่างก็คือตัว Dynamic Dimming กับตัว พี ดับเบิลยู เอ็ม Dimming ที่มันสูงกว่าปกติอย่างตัวนี้ก็ สามพันแปดร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยทีเดียวนะครับเรียกว่าจอแทบไม่มีการกระพริบเลยก็ว่าได้นะครับ อีกหนึ่งอย่างที่เราจะต้องคุยกันก็คือในเรื่องของการนอนนะครับถามว่าโทรศัพท์มือถือเกี่ยวกับการนอนอย่างไรนะครับแน่นอนโทรศัพท์มือถือมันปล่อยคลื่นแสงสีฟ้าออกมามันรบกวนการทำงานของสมองมันทำให้ ลักษณะการใช้ชีวิตของมนุษย์เนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับคือมนุษย์เนี่ยมันเป็นสัตว์ประเภทที่ว่าใช้ชีวิตตามแสงอาทิตย์ซึ่งจริงๆอันนี้ถ้าเกิดว่าเราไปฟังพวกแบบบทสัมภาษณ์ของคุณหมอต่างๆเขาจะบอกกันว่าแนะนำว่าให้ใช้ชีวิตตามแสงอาทิตย์นะครับ Honor เล็งเห็นปัญหาตรงนี้เหมือนกันนะครับสิ่งที่เขาพัฒนาขึ้นมาคือไอ้หน้าจอเหลืองๆนั่นแหละแต่ว่าหน้าจอเหลืองๆของ Honor เนี่ยเขามีชื่อว่า Circadian Night Display นะครับแต่ว่าในตัว Honor สองร้อย สองร้อย Pro มันจะเปลี่ยนชื่อไปอีกเป็นอีกชื่อนึงแต่ว่า เทคโนโลยีมันยังเป็นคล้ายๆแบบเดิมอยู่นะครับโดยตัว Circadian Night Display นะครับ มันเป็นฟีเจอร์ที่ผมว่ามันเจ๋งมากนะเมื่อเรากดเปิดนะครับเนี่ยอย่างตอนนี้ผมถ่ายวิดีโอตอนประมาณบ่ายสามโมงผมกดเปิดไอ้โหมดเนี้ยหน้าจอผมก็ยังเป็นเป็นสีเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรไปนะครับ แต่เมื่อใดก็ตามที่มันจะอิงกับเวลาในตัวเครื่องนะครับเมื่อเวลาในตัวเครื่องมันเริ่มแบบแสงอาทิตย์เริ่มน้อยลงนะครับเวลาเริ่มเป็นตอนเย็นและหน้าจอมันจะค่อยๆเพิ่มความ เปลี่ยนโทนอ่ะมันจะเปลี่ยนเป็นโทนอุ่นขึ้นทีละ step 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 กรณีที่เราเปิดใช้งานตัว Circadian Night Display ไว้แล้วก็เล่นโทรศัพท์มือถือตามปกตินะครับ Honor เขาวิจัยออกมาแล้วว่าจะทำให้ผู้ใช้เนี่ยหลับได้ง่ายกว่าการที่ไม่ได้เปิดฟีเจอร์นี้นะครับโดยสักเวลาสักประมาณสัก สี่ห้า ทุ่มเนี่ยจอมันก็จะเป็นเหมือนกับแบบ จอเหลืองและจอมันจะเหลืองคล้ายๆกับแบบเปิดโหมดถนอมสายตาแล้วนะนั่นเองนะครับแต่ว่าในความรู้สึกของเราอ่ะมันเหมือนจะค่อยๆปรับไปเรื่อยๆก็เลยมันจะไม่ใช่ feeling แบบว่าดีดนิ้วโป๊ะแล้วอยู่ดีจากจอขาวๆเป็นจอเหลืองๆไปเลยอันนี้ผมว่าหลายคนอาจจะไม่ happy แต่ว่าพอเป็น Circadian Display มันเหมือนค่อยๆเปลี่ยนค่อยเปลี่ยนมันก็ทำให้ร่างกายเนี่ยหลั่งเมลาโทนินได้มากขึ้นอันนี้มีงานวิจัยของทาง Honor เขารองรับอยู่ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งฟีเจอร์พวกนี้เป็นฟีเจอร์ที่ Honor เขาก็น่าจะพยายามพูดนะ แต่ผมคิดว่าในมุมของผู้ใช้ส่วนใหญ่อาจจะรู้สึกว่าทำไมต้องมีนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมถามเพื่อนๆที่ใช้งานมือถือ Honor แล้วกันไม่ว่าจะเป็น Magic วี ทู ตัว Magic หก Pro Magic ห้า หรือว่าพวก Honor สองร้อย ที่มันมีเทคโนโลยีพวกนี้ เพื่อนๆได้เปิดใช้งานกันหรือเปล่า แล้วเปิดใช้งานอ่ะทำให้รู้สึกว่าแบบหลับได้ง่ายขึ้นจริงไหม อันนี้ลองคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับ สรุปประเด็นที่เรามาคุยกันวันนี้นะครับ เราคุยกันเรื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์แบรนด์ Honor นะครับ ผมก็จะสรุปให้อีกทีหนึ่งว่า Honor เนี่ยจริงๆเขาเป็น ผู้เล่นหน้าใหม่ที่ ไม่ได้เป็นหน้าใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะเขาเคยเป็น part หนึ่งของ Huawei มาก่อน แล้วก็ถูก Huawei เนี่ยขายบริษัทออกไปเนื่องจาก Huawei โดน sanction กับทางอเมริกา ถ้าไม่ขาย Honor เนี่ย Honor จะโดนแบบกีดกันเรื่องการเข้าถึงสิทธิบัตรต่างๆมากมายเลย เพราะฉะนั้น Honor ณวันนี้นะครับเขาเป็นบริษัทแยกขึ้นมาและเป็นบริษัทที่ ผลิตโทรศัพท์มือถืออ่าหลักๆก็ตลาดหลักอยู่ในจีน แต่ว่า เรื่องของยอดขายอะไรพวก global พวกเนี้ยปีนี้เริ่มทำตลาด global แบบเต็มตัวมากขึ้นนะครับ มี product เจ๋งๆออกมามากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นพวก เคยใช้งานมือถือหัวเว่ยมาก่อนเนี่ยมาจับ Honor บางทีจะรู้สึกว่าเหมือนแบบมันเหมือนเป็นการย้อนเวลากลับไปในช่วงก่อนที่มันโดน sanction นะอย่างผมเองนะจับตัว Magic ห้า Pro ครั้งแรกเนี่ยในมุมผมมันคือเฮ้ยไอเนี่ย มันคือภาคต่อที่ถูกต้องของแบบ ของ Mate สามสิบอ่ะมันคือ มันมันให้ความรู้สึกนั้นเลยทั้งในเรื่องของตัว interface เองทั้งในเรื่องของงานประกอบทั้งในเรื่องของตัวงานดีไซน์เองก็ตามนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลหนึ่งที่นำมาบอกกันนะครับประเด็นสำคัญที่เราคุยคือเรื่องของ innovation นะครับด้วยความที่แบบ Honor เนี่ยมันเป็นแบรนด์ที่มีความ innovation สูงนะครับแน่นอนว่าทุกอย่างเขาก็จะพยายาม break through ในสิ่งต่างๆ อย่างเช่น Magic วี ทู ตัวเนี้ยเขาก็ก้าวข้ามหลายๆขีดจำกัดไปทั้งตัวแบตเตอรี่แบบใหม่ที่เป็นซิลิคอนคาร์บอนเอง ทั้งตัวบานพับที่พัฒนาขึ้นมาใหม่เพื่อให้โทรศัพท์มือถือจอพับของเขาเนี่ย มันกลายเป็นมือถือ bar type ที่กางออกได้ คือด้วยแนวคิดของเขาไม่ได้มองว่า Magic วี ทู เป็นมือถือจอพับ เขามองว่ามันเป็นมือถือ bar type ที่กางออกได้ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นมือถือที่ผมมองว่ามันใช้งานได้ดีทั้งตอนที่มันพับและตอนที่มันกางนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของแนวคิด เอ ไอ นะครับ ด้วยความที่มันเป็นแบบแบรนด์ค่อนข้าง Engineering เยอะๆ พอไปพูดถึง เอ ไอ เนี่ย เอ ไอ ในยุคปัจจุบันเนี่ยผมมองว่ามันเป็น เอ ไอ ลักษณะของแบบ Commercial เป็น เอ ไอ ของในลักษณะของแบบการทำ Marketing อ่ะมันคือเป็น เอ ไอ ที่แบบมองเห็นเป็นรูปธรรม ซึ่งจริงๆแบรนด์เนี้ยมันใช้ เอ ไอ เข้ามาในในโทรศัพท์แทบจะทุกๆอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจัดการหน้าจอเรื่องของการจัดการพลังงาน ทั้งในเรื่องต่างๆนานามันใช้หมด เพียงแต่ว่าไม่ได้เห็นออกมาเป็นรูปธรรมเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ผมมองว่าเป็นจุดหนึ่งที่เขาควรจะต้องไปปรับปรุงมาเพื่อที่จะได้สู้กับแบรนด์อื่นได้อย่างสนุกมากขึ้น แล้วก็ผู้ใช้ Honor เองก็จะได้มีตัวเลือกมีฟีเจอร์ต่างๆ เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับประเด็นที่เรามาคุยกันวันนี้นะครับ แล้วก็ตัว Magic วี ทู เองจริงๆ มันก็ถือว่าปลาย gen แล้วนะ เพราะว่าล่าสุดเนี้ยมันมีข่าวเกี่ยวกับตัว Magic วี สาม ออกมาแล้วนะครับ ไอ้ วี ทู เนี่ย เก้าจุดเก้า มิลเนี่ย ผมว่ามันก็บางมากแล้วนะ วี สาม เขาบอกว่าบางกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็อัปเกรดสเปคขึ้นมาใหม่นะครับ ให้มันดูแบบทันสมัยเป็นเรือธงมากขึ้น ส่วนเข้าไทยไหมใน Magic วี สาม อันเนี้ย ต้องรอลุ้นนะครับ แต่ส่วนตัวผมเองคิดว่า Magic วี ทู มาดีขนาดนี้แล้ว ไอตัว V ไอตัว วี ทรี หรือว่า วี สาม เนี่ย มันก็ควรจะต้องเข้าไทยต่อนะครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันแล้วกันว่าปลายปีเราจะได้เจอกับมันไหม Honor Magic วี ทรี หรือว่า Magic วี สาม ครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็มีคอมเมนต์อะไรพูดคุยกันก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ